ทีนี้มาดูการเจริญเติบโตสักนิดหนึ่ง ใครที่ตัวเตี้ยที่สุดในห้องนี้ ใครที่ตัวสูงที่สุดในห้องนี้ ผู้ชายเป็นใครผู้หญิงเป็นใคร ใครที่น้ำหนักน้อยที่สุดในห้องนี้ ใครที่น้ำหนักมากที่สุด ใครหล่อที่สุดในห้องนี้ ใครสวยที่สุด เดี๋ยวคัดมา เดี๋ยวคัดมาจะมีรางวัลให้ จะมีรางวัลให้ มาดูสมุดสุขภาพเรานิดหนึ่งนะ อันนี้ ประวัติเด็กมีอะไรบ้าง นักเรียนเดี๋ยวต้องไปหาเจอนะ ไปบ้านไปหาเจอนะครับ ไปบ้านไปหาถามคุณพ่อคุณแม่ถามแม่ว่าบัตรสมุดสุขภาพอยู่ไหนลองมาดูซิ ประวัติเด็ก ประวัติเด็กก็มีบอกหมดอายุน้ำหนักส่วนสูงนะมีบอกหมดนะครับประวัติเด็ก นะชื่อบิดามารดานะรู้หมดนะครับประวัติเด็กแรกเกิด นะ อันนี้ก็คือประวัติของ เด็กประวัติเด็ก นะครับ ต่อไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปนะครับเป็นประวัติ ประวัติอะไร ประวัติการคลอด เรามีเปล่า มีในสมุดเราแต่ตัวเรายังไม่มี สถานที่คลอดคลอดที่ไหนกรุ๊ปเลือดอะไรการคลอดเป็นยังไง คลอดแล้วทำอะไรบ้าง ทำหมันเลยเปล่า ในประวัติคนคลอดนะครับประวัติคนคลอด พอรู้คร่าวๆ ทีนี้ดูสมุดสุขภาพเราต่อไป ดูสมุดสุขภาพเราต่อไปนะครับ อ้าวคำข้อแนะนำ ข้อแนะนำการเลี้ยงลูก เอาต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องต่อเนื่อง เลี้ยงดีก็ดีนะ ตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่เราให้กินอะไรบ้าง ตอนยังแบเบาะรู้เหรอ รู้เหรอ ดูต่อไป ต่อไปนิดหนึ่ง นี่แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเรื่องที่สำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนจะได้รับการสร้างภูมิคุ้มกัน นะพ่อแม่เราต้องรู้ดี นะแล้วก็ว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนอะไรบ้างในระยะตามที่ แพทย์ สั่ง หรือกำหนด นะแพทย์กำหนดว่านักเรียนลองดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับพอดี ครูจะทำสไลด์ก็เลยพอดีตรงนี้ พอขยายเห็นชัดได้ เห็นยังเห็นยัง1 เดือน ฉีดอะไรบ้าง แรกเกิดฉีดอยู่แล้ว1 เดือน ดูตามเลยนะครับดูตามไม่ต้องจดดูตามได้1 เดือน2 เดือน4 เดือนฉีดอะไรบ้าง นะดูไปนะครับ มันมีมากนะครับวัคซีนฉีดหลายชนิด จบรายการ สุดท้ายก็คือหลังจากนั้น จะมีการฉีดกระตุ้น นะสมมุติบาดทะยักทุก10 ปี กระตุ้น ตับอักเสบทุก5 ปีกระตุ้นไข้สมองอักเสบทุก3 ปี แต่ถ้า3 อย่างนี้ใครไม่กระตุ้น มีโอกาสที่จะเป็น ได้ มีโอกาสจะเป็นได้เช่น เป็นบาดทะยักได้ ตับอักเสบได้ ไข้สมองอักเสบได้ นะสมองอักเสบได้ นะเพราะนั้นพอหลังจากกี่เดือน กี่ปี หลังกี่ปีนี่เขาบอกไว้แล้วนี่กี่ปีเนี่ยขวบเนี่ย เห็นยัง ดูแล้วไม่เข้าใจต้องดูให้เข้าใจ นะอันนี้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะทีนี้ พอเราฉีดอะไรบ้างจะมีประวัติในการ ฉีดวัคซีนไหม มีเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะไม่ทัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับประวัติการฉีดวัคซีน ดู แรกเกิด1 เดือน2 เดือน4 เดือน6 เดือน9 เดือน1 ปี15 ปี18 ปี จนโทษ18 เดือน4 ถึง 6 ปีนะดังนี้นะครับอันดับแรกก็คือถ้าเรา ไปฉีดแล้วครั้งที่1นะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5แต่อย่างน้อยต้อง3 ครั้ง 3 ครั้งนะไม่ฉีดครั้งเดียวเลิกเลย ไม่ใช่นะครับอ้าวดู เดี๋ยวไปดูนักเรียนไปดูสมุดของนักเรียนเองจะเหมือนกันหรือไม่ มันก็ต้องคล้ายๆกัน อาจจะ ต่างกันที่วันที่ ฟอร์มเดียวกันฟอร์มเดียวกัน ดูตรงนี้ วัคซีน BCG ป้องกันวัณโรค วัคซีนป้องกันนะก็มีฉีดครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้านะฉีดไปเรื่อย นะตามที่หมอนัด ถ้าหมอนัดก็นัดไว้วันที่เท่าไหร่ นะ นี่คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะครับ ดูต่อ นักเรียนอย่าลืมนะว่าที่บ้านเนี่ยเราไปค้นดูแล้วเรามีรายการ เพื่อพัฒนาสุขภาพ อาหารเสริม อาหารเสริมอาหารว่างใช่อาหารเสริมไหม อาหารว่างใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวเบรกไปรับประทานอาหารว่างไม่ใช่อาหารเสริมนะ อาหารเสริมก็คือเสริมเพื่อสุขภาพ เสริมอันดับแรกก็คือเสริมให้กับมารดา อันดับที่สองเสริมให้กับอาหารเสริมให้กับ บุตรโดยตรง นะตัวเราโดยตรงนะต่อมา การเลี้ยงดู เป็นไงพ่อแม่เราเลี้ยงดีไหม ฮะ นักเรียนมีรูปตอนเด็กๆไหม เคยเอามาดูบ้างไหม เป็นไงเราน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักหรือน่าเกลียด ถ้าคนสมัยก่อนถ้าพูดน่ารักนี่ไม่ดี ก็ให้พูดว่า เด็กคนนี้น่าเกลียด อ้าวสามการปฏิบัติตน ในเรื่องของสุขภาพการเจริญเติบโต หนึ่งผู้เลี้ยง ปฏิบัติเราดีหรือเปล่า สองขณะนี้นักเรียนอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมการปฏิบัติตนของนักเรียนดีหรือไม่ สุขปฏิบัติแต่ละวัน ดีหรือไม่ เช้ามาปฏิบัติอะไรบ้าง ตื่นนอนมานะ โดยเฉพาะการปฏิบัติเรื่องของโภชนาการ การปฏิบัติของโภชนาการดีหรือไม่ดี อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ การปฏิบัติตน อาหารแต่ละวันเนี่ย เราได้อะไรบ้าง วันนี้ เมื่อเช้าทานอะไร ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวพักกลางวันพักกลางวันเราจะทานอะไรเย็นทานอะไรในหนึ่งวันเนี่ยเราโภชนาการเราได้ครบไหม วันนี้ได้ครบหรือวันนี้ได้ไม่ครบวันต่อไปก็ต้องให้ครบ นะครับ นะ ทีนี้โตตามกาตามตัวตามวัย ตามวัยหนึ่งน้ำหนักส่วนสูงเรามีความสมดุลไหม ไปชั่งมาแล้วไปวัดมาแล้ว ตรวจสอบตนเองบ้างไปวัดมาแล้วไปชั่งมาแล้วมีความสมดุลไหม เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คดูนะว่าเราสูงเท่านี้หนักเท่านี้มีความสมดุลของร่างกายหรือไม่ สูงเท่านี้หนักเท่านี้ต่ำกว่าปกติหรือเกินกว่าปกติ เดี๋ยวเช็คดูได้ สองระบบหัวใจ ต้องยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่นะ ยังหายใจอยู่หัวใจยังเต้นอยู่ทีนี้ระบบของหัวใจทำงานปกติหรือไม่บางคนเกิดมาอาจจะบกพร่อง อาจจะเป็นลิ้นหัวใจรั่วอาจจะหัวใจใหญ่ใจโตอะไรเนี่ย นะอันนี้ระบบของหัวใจ สามระบบย่อยอาหาร เป็นอย่างไร อิ่มก็ปวดหิวก็ปวด ปวดท้องนะ ระบบย่อยอาหารดีไหมกระเพาะอาหารดีไหมลำไส้ดีไหม ต่อไปหัวใจและการไหลเวียนโลหิต ไอ้ข้อที่สองนะมันสมบูรณ์แล้วก็ไอ้ข้อที่สี่ก็ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องคำนึงถึงไม่ใช่ไม่มีไม่ต้องคำนึงถึงเพราะฉะนั้นหัวใจของคนเราเนี่ยมันต้องทำงานตามปกติ ตามปกติถ้าผิดปกติมีปัญหาซะแล้วเรื่องการเจริญเติบโต ใช่ไหม ระบบย่อยอาหาร กระเพาะลำไส้อะไรเนี่ย ถ้ามันผิดปกติแล้ว การเจริญเติบโตเราก็มีปัญหาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นระบบของร่างกายจะต้องทำงานได้ตามปกติทุกระบบ มีระบบอะไรบ้าง ในร่างกายเรามีระบบอะไรบ้าง ระบบผิวหนัง ระบบย่อยอาหารระบบการไหลเวียน ระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบ ทางเดินอาหารอะไรเนี่ยเยอะแยะ9ระบบ